สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ได้ไส้กรอกแดงทอดแบบเกรียวๆเลยค่ะนี่จะกรอบหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันค่ะทอดแบบมาใหม่ๆเลยค่ะ ว้าวจิเอน้ำจิ้มแบบลูกชิ้นฉ่ำๆเลยดูวันนี้ก็แกล้มกับนี่ค่ะโหระพา มามาลองกันจะกรอบไหม เห็นใครๆก็ช่วงนี้ก็กำลังฮิตเลยนะคะทุกคนนี่ มาลองบ้างเอาบ้าง อืม แบบอืม กรอบนอก <laughs> นุ่มในไม่กรอบทั้งอันนะ อืม ต้องกินกับโหระพาเข้ากัน เป็นเมนูที่กำลังมาเลยนะคะช่วงนี้ต้องลองบ้าง ตามกระแสเขาบ้าง อืม เคยกินแต่ทอดแบบธรรมดานะคะวันนี้เลยเอามาแบบเกลียวๆเลย อืม จิ้มไปฉ่ำๆ อืม
กรอบนุ่มในอ่ะ
โดยรวมแล้วได้ ครั้งแรกในการทอดแบบ ไส้กรอก กว่าจะบั้งได้แต่ละชิ้นนะทุกคน ขาดไปหลายอันมาก เห็นว่าทำเหมือนจะง่ายนะแต่ก็แบบแอบยากอยู่นิดนึงนะ อืม อืม แกมกับโหระพาค่ะ วันนี้ไม่มีแตงกวา โหระพาก็เข้ากันนะ ใครยังไม่ได้ลองไปลองทำดูนะคะ ได้อีกแบบอร่อยอีกแบบหนึ่งนะ ผักชี อืม อาจจะดูเหมือนเหี่ยวๆ แต่น้องก็กรอบอยู่นะ ครั้งแรกทุกคน อืม กรอบนอกนุ่มใน อืม อุ้ยจะขาดแล้ว น้ำจิ้มแบบฉ่ำๆ กัดไปโดนแบบเนื้อ ไส้กรอกแบบกรอบๆน้ำจิ้มแบบฉ่ำๆหืม อืม แซ่บอื้อหือ